ในปริมณฑลแห่งพงไพรที่กาลเวลาดูเหมือนจะหยุดนิ่ง ณ ป่ารกทึบแถบตะเข็บชายแดนตะวันตก ผืนป่าที่ชาวบ้านเรียกขานกันว่า ดงพญาเย็น แม้ในยามกลางวันแสกๆ แสงตะวันก็ยังยากที่จะสาดส่องลงมาถึงพื้นดินได้เต็มดวง ลำแสงที่เล็ดลอดลงมานั้นเป็นเพียงลำบางๆ สีเหลืองซีด ราวกับถูกม่านใบไม้หนาทึบกรองเอาความเจิดจ้าไปจนหมดสิ้น ความเงียบสงัดคือเจ้าผู้ครองนครแห่งนี้ หากแต่เป็นความเงียบที่มีเสียง เสียงหรีดริ่งเรไรที่กรีดร้องระงม เสียงลมที่เสียดสีกับใบไม้แห้งดังกราวเกรียว และเสียงย่ำเท้าที่มั่นคง สม่ำเสมอ ของผู้จาริกเพียงลำพัง หลวงพ่ออุทัย ภิกษุวัยกลางคนผู้มีดวงตาที่สงบนิ่งและเปี่ยมด้วยเมตตา ท่านออกธุดงค์เพื่อแสวงหาความวิเวกในการปฏิบัติกรรมฐานมาแล้วหลายพรรษา ผ้าจีวรสีกลักเก่า ซีดบ่งบอกถึงการเดินทางที่ยาวนาน บ่าข้างหนึ่งแบกกลดและบาตรที่บรรจุเพียงปัจจัยสี่ที่จำเป็น ร่างของท่านสูงโปร่ง แต่ท่วงทาการก้าวย่างนั้นหนักแน่นดุจขุนเขา ท่านกำลังมุ่งหน้าสู่ถ้ำแก้ว ซึ่งตามคำบอกเล่าของพรานป่าเฒ่าที่ท่านพบที่หมู่บ้านชายป่า มันคือสถานที่สัปปายะ เหมาะแก่การบำเพ็ญเพียรและขัดเกลาสมาธิ แต่การจะไปถึงที่นั่นได้ ต้องเดินเท้าตัดผ่านดงพญาเย็นแห่งนี้ไปอีกอย่างน้อย 2 วันเต็ม บ่ายคล้อยของวันที่ 2 ในการเดินทาง บรรยากาศรอบกายเริ่มเปลี่ยนแปลงไปอย่างช้าๆ จนแทบไม่รู้สึกตัว หลวงพ่ออุทัยหยุดชะงักฝีเท้า ท่านเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าที่ถูกบดบัง จู่ๆ เสียงเรไรที่เคยดังระงมก็พลันเงียบกริบลงพร้อมกัน ราวกับมีวาทยกรที่มองไม่เห็นยกไม้ขึ้นห้ามวงดุริยางค์แห่งป่า ความเงียบที่เข้ามาแทนที่นั้น มันหนักอึ้ง เย็นเยียบ และผิดธรรมชาติ มันคือความเงียบก่อนพายุ แต่ไม่ใช่พายุฝน ท่านหลับตาลง กำหนดลมหายใจเข้าออกชั่วครู่หนึ่ง สติที่ฝึกฝนมาอย่างดีบอกท่านว่า มีบางสิ่งกำลังจ้องมองท่านอยู่ ไม่ใช่สายตาของเสือสมิงหรือสัตว์ร้ายในป่า แต่เป็นสายตาที่มองทะลุผ่านผิวหนัง เข้าไปถึงกระดูก อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ท่านพึมพำกับตนเองเบาๆ เป็นการเตือนสติ เมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้ง ทางดานสัตว์ที่ท่านใช้เป็นเส้นทางนำเมื่อครู่ มันหายไปแล้ว เบื้องหน้าของหลวงพ่ออุทัย บัดนี้คือดงไผ่รวกที่ขึ้นหนาทึบเป็นกำแพงสีเขียวเข้ม ไม่มีช่องทางใดให้มนุษย์รอดผ่านไปได้ ท่านหันกลับไปมองทางที่เพิ่งเดินผ่านมา มันก็ไม่ใช่ทางเดิมอีกต่อไป แต่กลายเป็นโขดหินสูงชันและพงหนามที่รกเรื้อ ท่านไม่ได้หลงทาง แต่ท่านกำลังถูกทำให้หลง หลวงพ่ออุทัยทราบดีถึงกิตติศัพท์ของป่าแห่งนี้ เรื่องเล่าขานถึงผีกลงทาง หรือเจ้าป่าเจ้าเขา ที่มักจะทดสอบจิตใจของผู้ที่ล่วงล้ำเข้ามา ไม่ใช่การทดสอบด้วยความน่าสะพรึงกลัวแบบโผงผาง แต่เป็นการทดสอบด้วยมายาที่บิดเบือนการรับรู้ กลิ่นหอมประหลาดโชยตามลม เป็นกลิ่นหอมคล้ายดอกราตรีผสมกับกลิ่นกำยานจางๆ มันเป็นกลิ่นที่ชวนให้ผ่อนคลายและเคลิ้มเคลิ้มอย่างน่าประหลาด และในท่ามกลางความทึบตันรอบด้านนั่นเอง ทางด้านซ้ายมือของท่าน พุ่มไม้ที่เคยหนาทึบ กลับค่อยๆแหวกออกอย่างช้าๆ เผยให้เห็นเส้นทางเดินเล็กๆ ที่ดูสะอาดตา ราวกับมีคนมาดายหญ้าไว้รอ ที่ปลายทางนั้น มีแสงสว่างรำไรส่องออกมา คล้ายแสงจันทร์นวลหรือแสงจากตะเกียงของใครสักคน สัญชาตญาณของมนุษย์ทั่วไปย่อมบอกให้เดินไปหาแสงสว่างนั้น แต่สติของนักปฏิบัติธรรมกลับร้องเตือน ท่านยืนนิ่ง พิจารณาทางเลือกที่ถูกหยิบยื่นให้ ท่านไม่ได้รู้สึกตื่นกลัว แต่กลับรู้สึกท้าทาย นี่คือบททดสอบแห่งจิตที่แท้จริง บททดสอบที่ประสบการณ์ทางจิตวิญญาณของท่านจะต้องถูกนำมาใช้ ท่านรู้ดีว่า หากก้าวเท้าเดินตามแสงนั้นไป ท่านอาจจะไม่ได้กลับออกมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงอีกต่อไป หรืออาจจะต้องเดินวนเวียนอยู่ในภวังค์นี้ไปชั่วนิรันดร์ มันคือกลลวงที่สร้างขึ้นจากอำนาจลี้ลับบางอย่างในป่านี้ เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นรอบทิศ มันไม่ใช่เสียงมนุษย์ แต่คล้ายเสียงใบไม้ไหวที่จับตัวกันเป็นคำพูด มาสิ ท่านผู้ทรงศีล ทางนี้ ปลอดภัย มาพักก่อน มันเป็นเสียงที่นุ่มนวล เย้ายวน และเต็มไปด้วยการเชื้อเชิญ หลวงพ่ออุทัยสูดลมหายใจเข้าลึก ท่านค่อยๆ วางกลดและบาตรลงบนพื้นดินที่เริ่มเย็นชื้น ท่านไม่ได้หันไปมองทางด้านซ้ายที่ถูกเปิดออก หรือหันไปสนใจทางด้านขวาที่ปิดตาย ท่านเพียงแต่นั่งขัดสมาธิลงตรงนั้น ณ ใจกลางของวงรอบที่มองไม่เห็น หันหน้าไปทางทิศตะวันออกที่ท่านคำนวณไว้ในใจ ท่านหลับตาลง แทนที่จะเดินไปตามทางที่ผีสร้างให้ ท่านเลือกที่จะหยุดและเผชิญหน้ากับมันด้วยอาวุธที่ทรงพลังที่สุดที่ท่านมี นั่นคือสติและสมาธิ
เมื่อจิตเริ่มตั้งมั่น เสียงกระซิบนั้นก็เริ่มเปลี่ยนไป จากที่เคยนุ่มนวลเย้ายวน มันเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นเสียงขู่คำรามต่ำๆในลำคอ กลิ่นหอมของดอกไม้เริ่มจางหาย กลายเป็นกลิ่นเหม็นสาบสาง คล้ายซากสัตว์เน่าที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ลมเริ่มพัดกระโชกอย่างบ้าคลั่งรอบกายท่าน ทั้งที่กิ่งไม้แม้แต่ใบเดียวก็ไม่ไหวติ่ง แรงกดดันมหาศาลถาโถมเข้าสู่จิตของหลวงพ่ออุทัย มันพยายามบีบคั้นให้ท่านลืมตา ให้ท่านลุกหนี หรือให้ท่านตื่นกลัว แต่ท่านยังคงนิ่ง ดำดิ่งสู่ลมหายใจ พุทโธ ฉับพลัน ความมืดมิดเบื้องหน้าดวงตาที่ปิดสนิทของท่าน ก็ปรากฏร่างเงาสีดำขนาดมหึมาขึ้น มันสูงใหญ่ท่วมหัว ค่อยๆก่อตัวขึ้นจากความว่างเปล่าเบื้องหน้าท่าน ห่างออกไปไม่กี่วา ดวงตาสีแดงก่ำดุจถ่านไฟสองดวงลืมโพลงขึ้นในความมืดนั้น จ้องเขม็งมาที่ท่าน การเผชิญหน้าได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
ณ ห้วงยามที่ราตรีถูกกลืนกินด้วยความมืดมิดอันสมบูรณ์แบบที่สุด ความเงียบในดงพญาเย็นบัดนี้ไม่ใช่ความสงบอีกต่อไป มันคือความเงียบที่หนักอึ้งราวกับแผ่นศิลาทับถมอยู่บนสรรพสิ่ง มีเพียงเสียงลมหายใจอันแผ่วเบา สม่ำเสมอของหลวงพ่ออุทัย ที่ยังคงยืนยันถึงการดำรงอยู่ของชีวิต เบื้องหน้าท่าน ในม่านแห่งสมาธิที่ดวงตาเนื้อปิดสนิท แต่ดวงตาในกลับเห็นชัดเจน เงามืดนั้นยังคงตั้งตระหง่าน มันคือมวลสารแห่งความอาฆาตที่จับตัวกันแน่นทึบ สูงใหญ่เสียดกิ่งไม้ แผ่ไอเย็นเยียบที่ไม่ใช่ไอหนาวของป่า แต่เป็นความเย็นที่แทรกซึมลึกเข้าไปถึงแก่นของจิตวิญญาณ ดวงตาสีแดงก่ำดุจถ่านไฟนรกคู่นั้น จ้องเขม็งมายังร่างของภิกษุผู้สงบนิ่ง ราวกับจะค้นหาจุดอ่อน รอยร้าวหรือเศษเสี้ยวแห่งความหวาดกลัวที่หลงเหลืออยู่ หลวงพ่ออุทัยยังคงกำหนดจิตมั่นอยู่ที่ลมหายใจ พุทโธ ท่านมิได้รู้สึกกลัว หากแต่เป็นความรู้สึกตื่นรู้ที่ชัดเจนยิ่งกว่าครั้งใด สติของท่านคมกล้าดุจใบมีดที่เพิ่งลับ นี่คือบททดสอบที่แท้จริงของการปฏิบัติกรรมฐาน นี่คือมารในรูปแบบของเจ้าป่าเจ้าเขา หรืออสุรกายที่คอยทดสอบผู้จาริกแสวงหาธรรม กระแสจิตอันเกรี้ยวกราดที่แผ่พุ่งออกมาจากเงามืดนั้น มันมิได้ทำอันตรายต่อกายเนื้อ แต่พุ่งตรงเข้าโจมตีสัญญา คือความจำได้หมายรู้ และสังขาร คือความคิดปรุงแต่งของท่านโดยตรง พลัน เสียงกระซิบที่เคยเย้ายวนในตอนแรกก็แปรเปลี่ยนไป มันคือเสียงที่คุ้นเคย พ่อ พ่ออุทัย หนาวเหลือเกินลูก กลับบ้านเราเถอะ เสียงนั้นคือเสียงของโยมแม่ที่ล่วงลับไปแล้วหลายสิบปี มันคือเสียงที่ท่านจำได้แม่นยำ เสียงที่เคยปลอบประโลมท่านในวัยเยาว์ บัดนี้มันกลับแฝงไว้ด้วยความเวทนาและเยือกเย็นจับขั้วหัวใจ หลวงพ่ออุทัยสะท้านไปชั่วขณะ น้ำตาเกือบจะรื้นขึ้นมาด้วยความรู้สึกผูกพันเก่าก่อน แต่สติที่ฝึกฝนมาดึงท่านกลับมา อนิจจัง เสียงก็คือเสียง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ท่านกำหนดรู้ในใจ นี่คือมายา คือเครื่องทดสอบ เมื่อเสียงของโยมแม่ทำอะไรท่านไม่ได้ เงามืดนั้นดูเหมือนจะสั่นไหวรุนแรงขึ้น ความโกรธเกรี้ยวแผ่ซ่านออกมาจนอากาศรอบตัวบิดเบือน เสียงนั้นเปลี่ยนไปอีกครั้ง ท่านคิดว่าท่านพ้นแล้วหรือ อุทัย ท่านหนีความจริงมาห่มผ้าเหลือง ท่านมันขี้ขลาด ที่นี่คือที่ตายของท่าน ไม่มีใครช่วยท่านได้ คราวนี้มันคือเสียงของอุปัชฌายาของท่านเอง แต่เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยโทสะและการตัดสิน แรงกดดันนี้หนักหน่วงยิ่งกว่า มันโจมตีเข้าที่ศรัทธา ที่แก่นของการเดินทางแสวงหาความหลุดพ้นของท่าน หลวงพ่ออุทัยยังคงนิ่ง พุทโธ ท่านมิได้ต่อต้าน ไม่โต้เถียง ท่านเพียงรู้ทันว่ามันคือเวทนา คือความรู้สึกที่ปรุงแต่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสุขจากเสียงแม่ หรือทุกข์จากเสียงอุปัชฌายา ล้วนไม่เที่ยงแท้
เมื่อการโจมตีด้วยเสียงและอารมณ์ไม่เป็นผล อสุรกายแห่งดงดิบจึงเริ่มใช้ภาพ ความมืดเบื้องหน้าดวงตาที่ปิดสนิทของท่าน พลันสว่างวาบขึ้น แต่ไม่ใช่แสงแห่งรุ่งอรุณ ท่านเห็นตัวเองกำลังเดิน เดินไปตามทางเตียนโล่งที่มันสร้างขึ้นในตอนแรก ที่ปลายทางนั้นคือถ้ำแก้วที่ท่านตามหาจริงๆ มันงดงาม มีลำธารใสสะอาดไหลผ่าน มีผลไม้ป่าสุกงอม และมีร่างของภิกษุชราผู้บรรลุธรรมหลายรูป นั่งยิ้มต้อนรับท่านอยู่ มันคือความสำเร็จ มันคือความสงบที่ท่านโหยหามาตลอดชีวิต ภาพนั้นช่างเย้ายวน ชวนให้คล้อยตาม ชวนให้ลุกขึ้นเดินไปหา แต่หลวงพ่ออุทัยรู้ นี่คือนิมิตลวงที่อันตรายที่สุด มันคือตัณหาหรือความทะยานอยากที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อดึงท่านออกจากปัจจุบันขณะ ท่านกำหนดจิต ละ วาง ภาพสวรรค์เบื้องหน้าพลันสลายไป และถูกแทนที่ด้วยภาพที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในทันที ท่านเห็นร่างของตัวเองที่ยังคงนั่งสมาธิอยู่ณที่เดิม แต่บัดนี้ ร่างนั้นเริ่มเน่าเปื่อย ผิวหนังผุพอง น้ำเหลืองไหลเยิ้ม หนอนแมลงชอนไชไปทั่วดวงตาและปาก กลิ่นเหม็นเน่าโชยคลุ้งจนแทบสำลัก ท่านเห็นตัวเองตายอย่างโดดเดี่ยวในป่าลึก กลายเป็นซากศพที่น่าสังเวช อสุภกรรมฐาน นี่คือการโจมตีด้วยความกลัวตายและความรังเกียจ หากเป็นผู้ปฏิบัติที่ยังไม่มั่นคง คงจะทนไม่ได้ ลืมตา หรือลุกหนีด้วยความขยักแขยงสุดขีด แต่สำหรับหลวงพ่ออุทัย ท่านกลับใช้ภาพนั้นเป็นอารมณ์กรรมฐานเสียเอง ท่านพิจารณาร่างที่เน่าเปื่อยนั้นด้วยใจที่เป็นกลาง เออหนอ สังขารนี้ สุดท้ายก็ต้องเป็นเช่นนี้ ไม่ว่าจะเป็นเราหรือเป็นสัตว์อื่น ไม่ว่าจะเป็นในป่าหรือในเมือง นี่คือสัจธรรม ใหญ่ต้องกลัวในสิ่งที่มันเป็นของมันเช่นนี้ จิตของท่านเมื่อผ่านทั้งความอยาก ภาพถ้ำแก้ว และความกลัว ภาพอสุภะมาได้แล้ว มันก็ยิ่งสว่างไสวและตั้งมั่นมากขึ้น ดูเหมือนว่า อสุรกายตนนั้นจะใช้ทุกยุทธวิธีที่มันมีแล้ว บัดนี้ความเงียบได้กลับมาอีกครั้ง แต่เป็นความเงียบที่แตกต่างออกไป ไม่มีความกดดัน ไม่มีความเย้ายวน ไม่มีความเกลียดชัง เงาดำมหึมาเบื้องหน้าท่าน มันค่อยๆหดเล็กลง จางลง ดวงตาสีแดงก่ำนั้นริบหรี่ลง มันไม่ได้พ่ายแพ้ แต่มันยอมรับ หลวงพ่ออุทัยจึงค่อยๆแผ่เมตตาจิตอันบริสุทธิ์ออกไป กระแสแห่งความปรารถนาดีที่เย็นสนิท ไร้ขอบเขต ดูก่อนสรรพสัตว์ผู้ยังเวียนว่าย ไม่ว่าท่านจะเป็นใคร จะเป็นเทพารักษ์ ภูมิเทวา หรือสัมภเวสีที่ยังติดข้องอยู่ในบ่วงกรรม การกระทำของท่านในค่ำคืนนี้ คือการทดสอบเรา แต่บัดนี้มันได้กลายเป็นธรรมทานอันยิ่งใหญ่ ที่ช่วยขัดเกลาจิตของเรา เราขออุทิศส่วนกุศลที่เกิดจากการปฏิบัติอันเข้มข้นในราตรีนี้ให้แก่ท่าน ขอท่านจงพ้นจากความยึดมั่นถือมั่น พ้นจากความโกรธเกลียด และจงมีส่วนในธรรมที่เรากำลังแสวงหานี้เถิด
กระแสแห่งเมตตานั้นแผ่คลุมไปทั่วอาณาบริเวณ เงาดำนั้นหยุดนิ่งไปชั่วอสงไขย ก่อนที่จะค่อยๆสลายตัว จางหายไปในความมืด เหมือนหมอกควันที่ถูกแสงแดด ดวงตาสีแดงนั้นดับวูบลง ความเย็นเยียบที่เคยแผ่ซ่าน หายไปแล้ว เหลือเพียงไออุ่นจางหามของผืนดิน และเสียงริ่งไรๆที่ค่อยๆ กลับมาบรรเลงเพลงแห่งพงไพรอีกครั้ง ทีละตัว ทีละเสียง จนกลับมาดังระงมเช่นเดิม หลวงพ่ออุทัยยังคงนั่งนิ่งอยู่ในสมาธินั้น จิตของท่านบัดนี้ว่างเปล่า สว่างไสวัย และสงบเย็นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ท่านผ่านพ้นค่ำคืนที่ยาวนานที่สุด และบททดสอบที่หนักหน่วงที่สุดในชีวิตการธุดงค์ของท่านแล้ว แสงสีทองแรกของรุ่งอรุณกำลังทาบทาวเลิงบนยอดไม้อย่างช้าๆ ราตรีอันยาวนานที่สุดในชีวิตการธุดงค์ของหลวงพ่ออุทัยกำลังจะผ่านพ้นไป ภายหลังจากกระแสแห่งเมตตาจิตอันไพศาลได้ถูกแผ่ออกไป ความเกรี้ยวกราด ความอาฆาต และมวลสารอันหนักอึ้งของอสุรกายตนนั้น ก็ได้สลายจางหายไปในความมืดมิดของดงพญาเย็น ดุจเกลือที่ละลายหายไปในมหาสมุทร ความเงียบที่กลับมาในครั้งนี้มิใช่ความเงียบที่กดทับด้วยอำนาจลี้ลับ หากแต่เป็นความสงัดอันบริสุทธิ์ของพงไพรอย่างที่มันควรจะเป็น เสียงหรีดริ่งเรไรที่เคยเงียบหายไปเพราะแรงกดดันแห่งวิญญาณ บัดนี้ค่อยๆทยอยกันกลับมาประสานเสียงอีกครั้ง ทีละน้อย ทีละน้อย ราวกับวงดุริยางค์แห่งป่าที่เริ่มบรรเลงบทเพลงต้อนรับรุ่งอรุณ กลิ่นสาบสางและกลิ่นเหม็นเน่าที่เคยคละคลุ้งเกินแทบสำลัก บัดนี้ถูกแทนที่ด้วยกลิ่นดินชื้น กลิ่นไอดินหลังฝนพรำ และกลิ่นหอมเย็นของดอกไม้ป่าที่เริ่มแย้มบานในยามเช้า หลวงพ่ออุทัยยังคงนั่งนิ่ง ขัดสมาธิอยู่ณที่เดิม ท่านมิได้ลืมตาขึ้นในทันที กายของท่านแม้จะถูกตรึงอยู่ในท่าเดียวนานนับหลายชั่วยาม แต่กลับไม่รู้สึกปวดเมื่อยหรือเหน็บชา แต่รู้สึกเบายังน่าประหลาด ราวกับร่างกายนี้มิใช่ของท่านอีกต่อไป จิตของท่าน มันว่าง มันไม่ได้ว่างเปล่าดุจความมืด แต่ว่างจากตัวกูของกู ว่างจากการปรุงแต่ง ว่างจากความกลัวในภาพอสุภะ และว่างจากความทะยานอยากในภาพนิมิตถ้ำแก้วอันสวยงาม ในค่ำคืนที่ผ่านมา ผีปงลงทาง ตนนั้นได้ทำหน้าที่ของมันอย่างสมบูรณ์แบบ มันได้โจมตีท่านด้วยอาวุธทุกชนิดที่กิเลสของมนุษย์พึงมี มันใช้ความผูกพัน เสียงโยมแม่ เพื่อดึงท่านกลับสู่อดีต มันใช้อัตตา เสียงอุปัชฌาย์ เพื่อบ่อนทำลายศรัทธา มันใช้โลภะ ภาพถ้ำแก้วสวรรค์ เพื่อล่อลวงสู่อนาคต และมันใช้โทสะ ภาพซากศพ เพื่อบีบคั้นให้ท่านปฏิเสธปัจจุบัน หากแต่เมื่อสติ ซึ่งเป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวง ถูกยกขึ้นมาพิจารณารู้ทันในทุกขณะจิต มายาเหล่านั้นก็เป็นเพียงสัญญา คือความจำ และสังขาร คือการปรุงแต่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป มันคือสัจธรรมอันเป็นปกติ หลวงพ่ออุทัยตระหนักรู้ในวินาทีนั้นเองว่า อสุรกายตนนั้น บางทีอาจมิใช่วิญญาณร้ายจากภายนอกแต่เพียงอย่างเดียว แต่มันคือมารที่ซุกซ่อนอยู่ในส่วนลึกที่สุดของจิตท่านเอง มันคืออวิชชา คือความไม่รู้ที่ถูกปลุกขึ้นมาท้าทาย และบัดนี้ท่านได้ก้าวข้ามมันแล้ว ด้วยอาวุธคือเมตตาและอุเบกขา แสงสีทองแรกของวัน สาดส่องผ่านม่านเมฆและเรือนยอดไม้หนาทึบ ลงมายังพื้นป่า หลวงพ่ออุทัยค่อยๆลืมเปลือกตาขึ้น ภาพที่ปรากฏเบื้องหน้าทำให้ท่านถึงกับนิ่งงันไปชั่วขณะ ทางเตียนโล่งที่มีไฟล่อลวงเมื่อค่ำคืน บัดนี้ได้หายไปแล้ว มันคือดงไผ่น้ำที่รกทึบ และเถาวัลย์ที่เกี่ยวพันกันยุ่งเหยิง ไม่มีทางใดที่มนุษย์จะเดินผ่านไปได้เลย เป็นที่ประจักษ์ชัดแล้วว่า มันคือกลลวงที่ถูกสร้างขึ้นอย่างแน่นอน แต่สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้น คือสถานที่ที่ท่านปักกลดนั่งสมาธิตลอดทั้งคืน มันไม่ใช่ลานดินสะอาดอย่างที่ท่านเข้าใจในความมืด แต่ท่านกำลังนั่งอยู่ณปากเหว ใช่แล้ว มันคือเหวลึกขนาดเล็กที่ถูกพงหญ้าหนาปกคลุมไว้ หากท่านก้าวพลาดไปเพียงก้าวเดียวเมื่อคืนนี้ หรือหากท่านตื่นกลัว ลุกหนีจากนิมิตลวงนั้นอย่างขาดสติ ร่างกายของท่านคงร่วงหล่นลงไปแหลกสลายอยู่เบื้องล่างอย่างไม่ต้องสงสัย และเมื่อท่านสำรวจโดยรอบ ท่านจึงเห็น ณบริเวณที่เงามืดนั้นเคยตระหง่าน ที่ท่านแผ่เมตตาไปให้ มันคือจอมปลวกขนาดใหญ่ที่ถูกทิ้งร้าง ซึ่งบัดนี้มีต้นตะเคียนขนาดมหึมาต้นหนึ่ง เติบโตทะลุใจกลางจอมปลวกนั้นขึ้นไป กิ่งก้านของมันแผ่สาขาบดบังแสงจันทร์ สร้างบรรยากาศอันน่าพรั่นพรึงขึ้นมาในยามค่ำคืน ใต้โคนต้นตะเคียนนั้น มีเศษกระดูกเก่าของสัตว์ป่า และเครื่องเซ่นไหว้ง่ายๆ ที่ผุพังไปตามกาลเวลา วางอยู่ หลวงพ่ออุทัยเข้าใจในทันทีว่า นี่คือเขตของเขา เขตของรุกขเทวา หรือภูมิเทวาที่ทรงอิทธิฤทธิ์ และอาจจะหวงแหนอาณาเขตนี้อย่างยิ่ง การทดสอบเมื่อคืน คือการลองของผู้จาริก หากจิตไม่มั่นคง หากศีลไม่บริสุทธิ์ ชะตากรรมคงไม่ต่างจากซากสัตว์เหล่านั้น
หลวงพ่ออุทัยค่อยๆประนมมือขึ้น กราบลงไปยังทิศที่ตั้งของต้นตะเคียนและจอมปลวกนั้น มิใช่การกราบไหว้ด้วยความกลัว แต่เป็นการกราบครู ขอบใจท่าน ผู้เป็นครูบาอาจารย์แห่งพงไพร ที่ได้มอบบทเรียนแห่งกรรมฐานอันล้ำค่านี้แก่เรา ธรรมทานที่ท่านมอบให้ประเสริฐยิ่งนัก ท่านลุกขึ้น ค่อยๆเก็บกลดและบาตร คราวนี้เมื่อมองไปทางขวา ท่านจึงเห็นทางด่านที่แท้จริง มันเป็นทางเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้ หากไม่สังเกตให้ดี หรือหากจิตใจร้อนรน ย่อมมองไม่เห็นมันอย่างแน่นอน ผีกลงทาง มันไม่ได้กลงหรือบัง แต่ทางที่ถูก มันสร้างทางที่ผิดขึ้นมาล่อลวงต่างหาก หลวงพ่ออุทัยก้าวเท้าออกเดิน ท่วงท่าของท่านในเช้าวันนี้ ช่างดูเนิบช้า มั่นคง และเปี่ยมไปด้วยสติในทุกย่างก้าว ป่าดงพญาเย็นที่เคยดูน่าสะพรึงกลัวเมื่อวานนี้ บัดนี้กลับกลายเป็นสถานที่สัปปายะอันร่มรื่น เสียงนก เสียงลม กลิ่นดิน ทุกสิ่ง สักแต่ว่า ทุกสิ่งคือธรรมะ การเดินทางที่เหลืออีกครึ่งวัน จึงมิใช่การเดินทางที่เร่งร้อนเพื่อไปให้ถึงจุดหมาย แต่คือการปฏิบัติในตัวของมันเอง ยามบ่ายคล้อย ท่านก็มาถึงถ้ำแก้ว สิ่งที่ท่านพบมิใช่ถ้ำที่สว่างไสวด้วยแก้วผลึก หรือมีภิกษุอรหันต์นั่งรอต้อนรับ ดังเช่นในนิมิตลวงเมื่อคืนนี้ ถ้ำแก้วที่แท้จริง คือโพรงถ้ำหินปูนขนาดเล็ก มืด ชื้น และเงียบสงัด มีเพียงหินงอกหินย้อยบางส่วน ที่สะท้อนแสงยามบ่ายทำให้เกิดประกายวับแหว่ม ดุจแก้ว สมดังชื่อ มันคือสถานที่ธรรมดา แต่มันคือสถานที่จริง หลวงพ่ออุทัยวางสัมภาระลง ท่านไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นหรือยินดี ท่านเพียงรู้สึกสงบ ท่านเดินลึกเข้าไปในถ้ำ พบลานหินเรียบเงียบที่พอจะใช้เป็นที่นั่งภาวนาได้ เมื่อท่านนั่งลงขัดสมาธิอีกครั้ง หลับตาลง และกำหนดลมหายใจ ในวินาทีนั้น หลวงพ่ออุทัยก็เข้าใจ ประสบการณ์ทางจิตวิญญาณที่แท้จริงมิได้เกิดขึ้นณปลายทางที่งดงาม แต่มันเกิดขึ้นณท่ามกลางสมรภูมิที่น่ากลัวที่สุด มันเกิดขึ้นในคืนที่ท่านเผชิญหน้ากับอสุรกายแห่งดงดิบ ถ้ำแก้วที่ท่านตามหา แท้ที่จริงแล้วไม่ใช่สถานที่ แต่คือจิตของท่านเอง จิตที่ผ่านการขัดเกลา ผ่านการทดสอบ จนบัดนี้มันสว่างไสว ใสสะอาด และมั่นคงดุจหินผา ผีกลงทางตนนั้น มันไม่ได้ทำให้ท่านหลงทาง แต่มันคือบททดสอบที่ทำให้ท่านพบทาง ทางที่นำไปสู่ความสงบเย็น ทางที่เรียกว่าอริยมรรค และในความมืดมิดอันสงบเย็นของถ้ำแก้วแห่งนั้น การภาวนาเพื่อขัดเกลาสัจธรรม บทใหม่ของหลวงพ่ออุทัยก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างแท้จริง